อาตมาก็ ปลายปีเดือนตุลานี้ก็จะไป อัญเชิญพระพุทธรูป หยกองค์สีขาว ไปประเทศเบลเยียมไปสร้างวัด แล้วก็จะสร้างโบสถ์ ช่อฟ้า มีช่อฟ้าสองช่อ ช่อฟ้าใบระกา พระประธาน แล้วก็ฉัตรพระประธานอีกหนึ่งฉัตร ก็จะอัญเชิญไป ประดิษฐานใน โรงนาไปซื้อโรงนาเป็นฉางข้าวโพด อยู่ไร่ข้าวโพด พระท่านไปซื้อแล้วก็เฝ้าเอาไว้ ให้เป็นที่ทำบุญของคนไทย ที่อยู่ประเทศเบลเยียม ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ใกล้ๆกันนั่นแหละ เพราะเบลเยียมเนี่ยมันเป็น สุดปลายทางของรถไฟใต้ดินใต้ทะเล ที่มาจาก ลอนดอนมาจากประเทศอังกฤษ เขาติดกัน ขึ้นปั๊บก็ลงที่บรัสเซลส์ แล้วก็ต่อไปประเทศอื่นๆได้หมดเลย ลักเซมเบิร์กไป เข้า ปารีสเข้า ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ไปเยอรมนีไปโน่นสวิตเซอร์แลนด์ ไปได้หมดแถวนั้น ไม่ต้องมีวีซ่า เข้าประเทศเดียวได้หมดทุกประเทศ จากนั้นพระพุทธศาสนาก็เลย เริ่มงอกงาม อยู่ตาม ซอกตามมุม ตามซอกตามมุมนะ ของหุบเขา ของชุมชนของที่ต่างๆ ในหลวงรัชกาล ที่แปดที่เก้าสมเด็จพระพี่นางเนี่ย แม่พาไปอยู่ ไปเรียนหนังสือตอนเล็กๆพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ไปอยู่ที่เมืองโลซาน ลงรถไฟแล้วก็ไปหาบ้านเช่า ไปเข้าโรงเรียน อาตมาก็ตามรอยในหลวงไปดูโรงเรียนในหลวงด้วย เอโกโนวิลอยู่บน ภูเขา มองเห็นทะเลสาบ ถ้าอยู่บนภูเขานี่จะมองเห็น บ้านพักชื่อวิลล่าวัฒนาบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด อยู่ริมทะเลสาบ เจนีวาฝั่งตรงกันข้ามกับฝรั่งเศส สวยงามมาก ถ้าโยมได้ไปเที่ยวไปดูโยมก็จะเห็นว่า ทำไมในหลวง จึง มีวิธีคิด วิธี ปกครองดูแลราษฎร ที่แตกต่าง เพราะว่าแม่สอนให้ติดดิน และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็น พระเจ้าแผ่นดินที่ไปหาประชาชนสี่ภาคสิบสองเดือนเนี่ย มีตำหนักทุกภาคภาคละ สามเดือนสามสี่เป็นสิบสอง พระเจ้าแผ่นดินนี่เปรียบเสมือนกับ ยอดไผ่ประชาชนเหมือนกับยอดหญ้า เป็นไปไม่ได้ที่ยอดหญ้า จะสูงขึ้นไปจดยอดไผ่ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือยอดไผ่โน้มตัวลงมาหายอดหญ้า นั่นคือทำให้ รู้จักสุขทุกข์ของประชาชน ฉะนั้น ในหลวงจึงเป็นที่รักของประชาชนเพราะว่าไป ดูแลประชาชนทุกหนทุกแห่งใกล้ไกลถือแผนที่แบกแผ่นดินไป จดบันทึกถามคน เอาน้ำไปให้ พระองค์ท่านเป็นดิน แล้วก็เอาน้ำไปให้สร้างชลประทานสร้างเขื่อน เพื่อประชาชนทั้งหลาย ฉะนั้น เราทั้งหลายที่เกิดมาบนแผ่นดินนี้จึงโชคดีไม่มีศึกไม่มีสงครามไม่มีลูกระเบิด ไม่มีการลบราฆ่าฟัน ที่ต้องหอบลูกจูงหลานบ้านแตกสลายขาด ญาติกระจุยกระจาย อย่างที่บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเป็นมาก่อนหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นน้ำใจของคนไทยจึงถือว่าประเสริฐที่สุดดีที่สุด เพราะพระพุทธศาสนาฝังเข้าไปในสายเลือดของพวกเรานั่นเอง ก็ขออนุโมทนาบุญ อ่าน้องเนน ให้พรคุณโยม กรวดน้ำนะโยมนะ ยะถาวาริวหา ปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา
จิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะจะมิช สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
จันโทปันรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
จันโทปนารโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิ
ติ
ติโย
โย
วิวัช
วิวัชชันตุสัพ
ชันตุสัพพะโรโค
พะโร โค วินา
วินาศ
สตุมาเต
ตุมา ภ
ภ
วัต
วัตวันตารายโย
วันต รายโย สุขีทีคายุโก
สุขี ติ คายุโก ภ
ภาวะอภิวาท
วะ อภิวา ทนาสี
นาสี ลิส
ริ สนิจังวุธา
เดจังวุฒาป
ป
จาย
จายโน
โน จัต
จัตตา
ตารโอธรรมาวัฏ
ร ธรรมาวั ฏันติอายุวันโน
ฐานติอายุวันโนสุขัง
สุขัง
ภา
ภา
ลังภวตุสัพพ
ลัง ภามัง
มังค
คารังรังขันตุสัพ
ลังรักขันตุสัพ
พะเทวตาสัพพะ
พระพุทธานุภาเว
ทานุภาเวนัส
นัสทาโส
ทาโส ทิ
ทิภ
ภ วัน
วันตุเต
ตุเตภวตุสัพ
ภวตุสัพพมังค
พมังคารัง
ลังรัก
ราคันตุสัพพะเท
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ
วตา สั พ มา นุภาเว
เว นัส
นัส
ทา
ทา
โส
โส
ทิภ
ทิ ภวันตุเตภ
วันตุเต ภวตุสัพพ
สัพพมัง
มัง
คารังราคันตุสัพพเท
ราคันตุสัพพเท
วตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัส
ภาเว นัสทาโส
ทาโส ท
ทิิ
ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
อ่านนิมนต์ฉันครับ
พวกเรา
ขอเชิญคุณโยมรับประทานอาหารครับ